ฮัลโหล สวัสดีบักหำทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมก็สวัสดีโหยหันไปทำไมวะ เดี๋ยวคลิปกูติดเหลืองอีก สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Pixel Painter นะครับผมวันนี้ก็จะมาวาดนมกันก่อนเป็นโจทย์แรกของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาดูนะครับคลิปนี้กดไลค์ด้วยนะทุกคนเอามือเลื่อนไปกดไลค์นะครับ ขอบคุณมากนะที่กด นี่ก็คือขวดนมของเรา หน้าตาก็ดูดีใช้ได้เลยนะ โอ้โห แต่ขวดค่อนข้างที่จะเบี้ยว ต้องใช้สมาธิในการวาดรูปเยอะมากนะ เพราะว่าเราจะมาแบบว่าเสียสมาธิไม่ได้ ไม่งั้นรูปเราจะออกมาไม่ดี เริ่มสวย ก็ถือว่าดูดีอยู่ คนนี้ก็วาดเป็นนมกล่องนมโรงเรียนใช่ไหม อันนี้เป็นนมกับคุกกี้ โอ้โห โอเคแล้วเงาไป ให้มันสวยดูดี มีสไตล์ เราคงไม่ต้องเอาเนี้ยบขนาดนั้นครับ ขวดเบี้ยวนิดนึงไม่เป็นไรนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าดูดีมีสไตล์อยู่นะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะใส่เข้มๆลงไปหน่อย โอเค นี่คือสไตล์ของผมมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าทุกคนดูผมวาดบ่อยๆก็จะรู้ว่าผมวาดแบบนี้นะ เฮ้ย เป็นขวดนมที่ดูดีมีสไตล์มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ฉลากให้มันหน่อยแล้วกันนะ เติบใส่ไปตรงนี้ เยี่ยม ใส่ไป ชื่อนมว่าอะไรดี ไม่ใช่มนคนปะ มนคน <laughs> ต้องนมไม่ใช่เหรอ นมคน จะรีบพิมพ์ไปไหนนะ ใจเย็นๆนะเวลาจะพิมพ์ ใส่คำว่าตัว S ไปแล้วกันครับ เป็นนมตาซันเฟตไป ตัว S ถือว่าดูดีนะทุกคนครับ นมตา S โอ้โห อย่างเท่ เท่ระเบิด เท่ระเบิดไปเลยครับ สุดๆ โอเคครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ไปนะ โอ้โห สุดยอดทุกคน เป็นรูปที่โคตรจะสวยไปเลยนะครับ <laughs> ตกแต่งตรงนี้นิดนึง หวังว่าเราจะได้ที่หนึ่ง แต่ถ้าไม่ชนะไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่ตรงนี้เข้มๆหน่อยแล้วกันนะ เอาเข้มๆลงไปอีก ไม่รู้ดิ ผมชอบทำแบบว่าให้มันดูเข้มๆกว่านี้ครับ คือให้มีความเข้มความสว่างที่แบบว่าดูแตกต่างกันหน่อยอะ มันจะดูแบบยังไงไม่รู้อะผมชอบแบบนี้ดีอะเนี่ย แล้วก็ชอบเข้มลงไปอีกเนี่ย <laughs> บางทีแบบว่ามันสวยเลยนะ เราก็ไปทำให้มันเล็กกว่าเดิม เป็นไง เทพปะล่ะ โอเคครับ ใส่ไป เนี่ยปะผมชอบแบบนี้นะครับผม อ่ะ เข้มไปอีก เยี่ยม โอเคครับ ตัว S นี่ต้องใส่แรงเงาหน่อยนะ เฮ้ย เหลืออีก20วิ Oh my god เราต้องรีบแล้ว เร็วๆสิ โอ้ 17 วิ โอเค มันเหมือนตัว S ไหมเนี่ย <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ แค่นี้พอ แค่นี้พอ เวลามีจำกัด โอเคครับ เฮ้ย จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว ใส่ไป S นมตา S ไปครับ ไปดูตอนโหวตแล้วกันนะครับ ว่าใครจะได้ที่เท่าไหร่นะครับผม มา ผมโหวตให้ อันนี้มันนมตรงไหนวะเนี่ย นมตรงไหนอ๋ออันนี้หรือเปล่าฟันไม่กินนมก็เลยฟันไม่โตไม่ชอบกินนมฟันก็เลยไม่โตหรือเปล่าอ่ะให้อันขวาแล้วกันครับ ส่วนมากไอ้นี้วาดคล้ายๆกันเลยเว้ยโอ้โหมีนมอย่างนี้ด้วยนะ ผมโหวตให้ ผมชอบนมนี้ก็ได้นมนี้ก็ได้โหวตให้นมนี้เอ้ยโหวตไม่ได้ว่ะทุกคนโอ้ no เฮ้ยนมเรามีคนโหวตแค่3คนเหรอครับ โอ้โหนมนี้มีคนโหวตอย่างเยอะ เฮ้ย ผมโหวตให้นมนี้แล้วกันนะ นมเป็นแก้วนะครับผม อันนี้มาเป็นทั้งนมทั้งกางเกงใน <laughs> ไม่รู้ผู้หญิงหรือผู้ชายด้วยนะโอ้โหมาเป็นลำเลยเราจะพยายามไม่ดูแล้วกันเพราะว่ามันเดี๋ยวมันโดน YouTube ติดเหลืองอีกให้นมนี้แล้วกัน สาเหตุที่ไม่ให้นมขวาเพราะอะไรทุกคนครับไม่ใช่เพราะไม่สวยเพราะมันเล็กเกินไปทุยไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่คือผมว่าอันนี้ดูดีกว่านะดูมีรายละเอียดเยอะกว่าให้ซ้ายสุดแล้วกันชอบชอบ เราแพ้ได้ไงครับเนี่ยผมอุตส่าห์วาดนมขวดแบบโคตรมหาสวยเลยนะ แต่ก็ต้องยอมรับผลตัดสินครับ มันเป็นผลประชาธิปไตยอยู่แล้วคนในห้องเห็นรูปไหนสวยก็นั่นแหละต้องยอมรับไป ให้รูป2ครับสวยดีเราต้องยอมรับในผลโหวต <laughs> ถึงแม้เราจะเสียใจ <laughs> โอเคครับรูปนี้ชนะไปนะครับนมแก้วโจทย์ที่2นะครับก็คือโจทย์ปลาโลมานั่นเองนะครับผม ผมจะบอกไว้เลยว่าลองจากคนที่ผมวาดไม่สวยนี่ก็คือสัตว์เนี่ยแหละครับผม <laughs> ไม่รู้จะวาดสวยหรือเปล่าแต่ก็ต้องลองดูนะไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น โลมานี่ก็ค่อนข้างเป็นปลาที่ขี้เล่นใช่ไหมใช่ ขี้เล่นขี้เล่นนิดนึงบางครั้งก็จะเล่นขี้มาวาดเลยแล้วกันขอตั้งใจวาดสักครู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันออกมาไม่สวยถ้าพูดบ่อยๆ <laughs> มันจะเสียสมาธิ ตอนนี้เราก็วาดโครงปลาก่อนนะฮะตัวปลาว่าเราจะทำให้มันออกมาแบบไหนนะฮะ คือตอนนี้บอกตรงๆว่า กลัวมันจะกลายเป็นแพนกวินนะผม <laughs> กลัวจะวาดโลมาเป็นแพนกวินนะครับโลมาฉันจะพยายามวาดให้นายสวยจะวาดให้สุดฝีมือให้ดีที่สุดเอาใจช่วยกันดีกว่าครับมาดูซิว่าโลมาจะกลายเป็นแพนกวินหรือเปล่าโอเคครับประมาณนี้แล้วก็จะมีดวงตาด้วยดวงตาอันเล็กๆดวงตาตรงนี้ นะครับ นี่ <laughs> บอกตรงๆว่ามันช่างทุเรศเหลือเกิน โอ้ no นี่มันตัวอะไร <laughs> นี่มันตัวอะไรกันนี่ โอ้โห หรือว่ามันต้องปากยาวกว่านี้ทุกคน ใช่ไหม ต้องปากยาวกว่านี้ไหมวะ นี่มันตัวอะไรเนี่ยช่างหลอนเหลือเกิน ฉันรู้สึกหลอนกับปลาตัวนี้มากนี่มันปลาสายพันธุ์ใหม่ โอ้โห นี่มันไม่ใช่โลมา แต่นี่มันเป็นปลาสายพันธุ์ใหม่เอ๊ะผมว่าก็เริ่มดูดีอยู่นะดูไปก็ใช้ได้นะทุกคนนะผมว่า นี่มันคือตัวอะไรกันนี่ เดี๋ยวมันเหมือนมันจะดูดีแต่มันก็ดูไม่ดีแฮะ อะไรวะงงวะ คือแบบมันดูแบบเหมือนจะกำลังจะสวยนะแต่มันก็ไม่สวยอะ เฮ้ย มาครับวาดไปครับผมก็วาดเท่าที่ผมวาดได้นะก็อย่างที่บอกนะว่าบาง part ก็วาดสวยทุกรูปบาง part ก็แบบไม่สวยเลยทั้ง part ก็มีนะ ฉะนั้นก็อย่าเพิ่งมาหวังว่าจะวาดให้สวยทุก part นะครับ โอ้นี่มัน <laughs> ปลาอะไรกันเนี่ย <laughs> ปลาฉลามโอ้โหเป็นปลาที่น่าจะแบบว่า ไม่ค่อยได้กินอะไรเท่าไหร่เลยซูบผอมนะครับกูวาดของกูให้เสร็จก่อน ก่อนที่จะไปดูของคนอื่นเนี่ย มัวแต่วิจารณ์รูปคนอื่นรูปตัวเองยังไม่เสร็จนะครับ ทุกคน พยายามมองให้เป็นปลาโลมานะทุกคนนะ คือผมรู้ว่าทุกคนอาจจะมองยากนะครับแต่ว่าช่วยผมหน่อยเถอะช่วยมองให้มันเป็นโลมาให้ผมทีนะครับ ถือว่าสงสารเถอะถ้าคุณมองเป็นโลมาได้นี่แสดงว่าคุณเป็นนักศิลป์ที่ดีนะ เกี่ยวไหมบอกเลยว่าไม่เกี่ยวนะ <laughs> โอเคแต่ก็พยายามมองไปแล้วกันนะมองไป ลองมองเข้าไปลึกๆคุณจะเห็นปลาโลมาในภาพนี้นะครับแต่ถ้าคุณมองกากๆคุณก็จะไม่เห็น ปลามันต้องมีครีบ ไม่มีครีบไม่ได้เขาจะไม่เรียกปลา โอเคครับนี่ครีบมันนะ สวยไหมวะ ไม่สวยเท่าไหร่เว้ย มองดูไม่ออกเลยว่าใช่ครีบหรือเปล่า ตอนนี้มีนักวิชาการมาดูภาพเราเขาก็บอกว่าโอ้ นี่มันปลาสายพันธุ์อะไรกันนี่ทุกคนลองบอกสิว่าทุกคนเห็นอะไรในภาพนี้เห็นปลาโลมาหรือว่าเห็นเป็นปลาชนิดใหม่สายพันธุ์ใหม่ <laughs> ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนนะ เอาตรงมากผมยอมรับก็ได้ผมพยายามวาดให้มันดูกากๆไงเพื่อให้ทุกคนได้แบบว่าทายกันว่ามันเป็นตัวอะไรไงเป็นไงผมนี่อยากให้ทุกคนได้ทายไงทุกคนครับ ดูดิทุกคนเห็นไหมผมพยายามวาดให้มันดูยากๆเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็คือให้ทุกคนได้ทายนั่นเองว่ามันคือรูปอะไรนี่มันเป็นข้ออ้างที่สุดยอดไปเลยอ่ะโอ้จะหมดเวลาแล้วทุกคนเพิ่มอีกทีจะหมดเวลาแล้ว โอเคขอระบายตรงนี้ก่อน โอเคครับไปดูตอนหมดแล้วกันครับว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่ โอ้ no <laughs> ตลกปลาปากจูงี้ปากจูเอาผมให้รูปปลาปากจูแล้วกันครับ ดูดีดูดีโอ้โหปลาปากจูจะชนะปลาสายพันธุ์ใหม่อย่างเราอย่างนั้นหรือ เป็นไปไม่ได้โอ้โหนี่ปลาหรือจระเข้ <laughs> ตาแดงเนี่ยนะผมให้รูปนี้แล้วกันครับ โอ้โหผมเชื่อแล้วว่าปลาโลมาเป็นปลาที่วาดยากนะ <laughs> คือไม่ค่อยมีใครวาดเป็นโลมาสักเท่าไหร่นะ วาดเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ผมให้ด้านขวาแล้วกันนะครับ อาจจะดูเหมือนฉลามนิดหน่อยแต่ว่าก็พอที่จะดูดีอยู่นะครับเฮ้ยสูสีว่ะสูสีว่ะเฮ้ย3-3มาทุกคนครับ3-3โอ้โหบอกเลยว่า เสมอกันว่ะเมื่อกี้ให้ปลานี้ให้ปลานี้ โอเคมาดูซิว่ารอบนี้ใครจะชนะ มาดูกันสิในห้องนี้มีกี่คน มี8คนนะครับ ตอนนี้มีอีก1คนที่ยังไม่โหวตแต่รูปนี้ชนะนะครับ ปลาฉลามนะครับผม โอเคครับ เป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เราได้วาดเป็นโจทย์นมกับปลาโลมานะครับ ซึ่งปลาโลมานี่ผมก็วาดเป็นปลาสายพันธุ์ไหนก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> น่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ได้สร้างขึ้นมานะครับ แต่คนอื่นก็มีนะวาดปลาโลมาเป็นปลาปากจูแล้วก็ปลาฉลาม แล้วก็มีปลาที่ไม่ได้กินข้าวด้วย <laughs> ไม่ได้กินอาหาร ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย